สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุก สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับช่องเย็นจิตพารวยนะคะ เราก็มาตามแนวทางกันต่อของงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ถือก็จะเฝ้าท้อค่ะ บ่ต้องท้อมันล่ะบ่ท้อหยังมันจักอย่างล่ะอืม บ่ต้องท้อเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ถมดินกับพี่น้องเพิ่นได้เมตตาสงสารส่งมาให้แล้ว เนาะพี่น้องเนาะ ก็จังคือจังสาวดำว่าล่ะมีเขามีหลุดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไอ้หยังล่ะเนาะมันมีเขามีหลุด แล้วก็ว่ามันสิเข้ามันก็บ่เข้าให้เฮาจังซี่ล่ะ อืม หมวดเฮาว่ามันสิถูกมันก็บ่ถูกให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะเอ้า งวดนี้ตามกันต่อค่ะปู่ถมดินค่ะ ปู่ถมดินพี่น้องเพิ่นมั่นใจเลขงวดนี้มีเบิ้ลล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า ปู่ถมดินพี่น้อง งวดนี้เบิ้ลพี่น้อง อูมั่นใจเด้อพี่น้องในวันนี้เด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาเท่านี้เด้อพี่น้องปู่ถมดินค่ะ ปู่ถมดินเพิ่นให้มาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเนาะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังแรงใจเย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ อ่าวันเวลาก็คืบเข้ามาอีกแล้วใกล้สิใกล้สิได้ออกอีกแล้วหวย มื้อนี้วันที่หกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าปู่ถมดินให้มาเอาบัดนี้มาอีกเจ้าหนึ่งเบิ่งกันเด้อเพิ่น เพิ่นส่งมาเนี่ยค่ะ ปู่ถมดินพี่น้อง อันนี้เบิ่งอีกก่อน ปู่ถมดิน เดี๋ยวนะพี่น้องฮะ โอ้ย อืม ปู่ อืม ปู่วัดป่าอุดรเพิ่นก็ส่งให้มาพี่น้อง ปู่วัดป่าอุดร ปู่วัดป่าอุดรก็ให้มาพี่น้องเดี๋ยวนะ สาวดำเขียนให้เลยค่ะพี่น้อง ต้องห่วง อาปู่ถมดิน อ่าคันเพิ่นมีเพิ่มเพิ่นก็สิส่งมาให้สาวดำก็สิฟ้าวเขียนให้เนาะพี่น้องเนาะ ปู่ ลึก ปู่ถมดิน พี่น้องเอ้ยนั่งส่วนสำหรับตัวนั่งนั่งคิดนั่งคิดว่านะ ปู่ถมดินค่ะพี่น้อง ชอบก็จัดขัดเดินผ่านเด้อพี่น้องถ้าชอบก็แคปหน้าจอ เราฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ได้ก็เดโตนเนาะค่ะเนาะ อ่า อยู่ผู้เดียวคอมออยู่ อยากอยู่ผู้เดียวไว้คอมอคอมอ สิเหินข้าม อ่าวทะเล I am can say speak คุยฝรั่ง หัดกินนมปังแต่โดนแล้ว แต่โดนเอ้ยเอ้ยเอ้ย แล้ว สี่ศูนย์ ศูนย์สามเอา วันนี้สามห้า มักจัดขัดเดือนผ่านเด้อจ้ะพี่น้อง อ่า ปู่ลึกลับค่ะท่านให้มาที่ห้าศูนย์หกเด้อพี่น้องเด้อศูนย์นาซิมาน้องวันนี้นั่งวานี่เนาะ อ่ะ ปู่ลึกลับค่ะ ให้มาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ปู่ลึกลับให้มาที่ห้าศูนย์หกและสี่สามจับ สองตัวบนล่างห้าศูนย์ห้าหกศูนย์หกหกสี่ศูนย์สี่ศูนย์สามห้าสามสามหกและหกหกค่ะพี่น้อง พิจารณาแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะ ปู่ในป่าช้าให้มาที่หกแปดศูนย์ค่ะพี่น้องแล้วก็ห้าเจ็ด สองตัวบนล่างมีหกแปดหกศูนย์ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดหกห้าและแปดห้าพี่น้อง ลูกบุญธรรมค่ะ ลูกบุญธรรมสระบุรีเด้อพี่น้อง ให้มาเด่นสามกับสามกับห้าพี่น้อง จับสองตัวบนล่างลูกคนจับมาให้เรียบร้อยกับสามห้าสามหก ห้าหกห้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะ คนนั้นไม่พร้อม ปู่ถมดินกับเพิ่นให้มา บนล่าง เก้าเก้าหกหก สามสามแปดแปดไหม เพื่อนั่นเนาะเพิ่นให้เลขเบิ้ลปู๊ปูเพิ่นมั่นใจคักคันห้อยสินั่นเฮาก็ ลองจับมาจังซี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อืม ก็สิเป็น อืม ถ้าแม่นเฮาสิจับนั่นเนาะ เก้าหก หกแปด สามหกจังซี่เนาะ เก้าสาม จังซี่กันเนาะ สี่ หกแปด หกเก้าสามแปด สามเก้า เนาะ หกสามหกสามแปด แปดเก้าเอา อันนี้เป็นนั่งจับให้ดอกเด้อ อืม เก้าแปดเก้าหกเก้าสาม สามหกสามแปดสามเก้าเนี่ยหมดแล้วพี่น้อง นี่เพิ่นเบิ้ลให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเอา ขอทุกท่านโชคดีเด้อค่ะพี่น้องขอทุกคนโชคดีจ้า เอาลงให้เลยพี่น้องมื้อนี้วันที่หกเด้อจ้าหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอทุกท่านโชคดีจ้า